ค่ะสำหรับวันนี้มีกิจกรรมดีๆของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ของเราค่ะเป็นกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน เดี๋ยวเราไปชมกิจกรรม เชิญชวนรักการอ่านโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต3ของเราค่ะไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
โรงเรียนบ้านโคกรังน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ภายใต้การบริหารงานของนางสงสุดาแก้วแพง ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายสัญชัยเพชรชัยโย รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกรังน้อยมีการจัดกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านการอ่านและด้านการเขียน ด้วยการบูรณาการรายวิชาภาษาไทยในทุกกลุ่มสาระ โดยเฉพาะชั้นประถมศึกษาตอนต้นที่ต้องมีการปูพื้นฐานทั้งการจดจำพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ และตัวสะกด นางพรทิพย์แจ่มหอม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 นางสาวสิรินันท์เรือนทิพย์ ครูผู้สอนวิชาภาษาไทย และนางสาวจันจิลาปลายชัยภูมิ ครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา ได้ร่วมกันออกแบบกิจกรรม ส่งเสริมการอ่านภายในห้องเรียน เพื่อนำสู่การพัฒนาการอ่านระดับโรงเรียน โดยคัดเลือกห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 เป็นห้องเรียนต้นแบบรักการอ่าน ซึ่งครูผู้สอนจะใช้สื่อการสอนในหลายรูปแบบเข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีความน่าสนใจ ทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนไม่น่าเบื่อ เพิ่มความสนุกให้กับเนื้อหา อาทิ สื่อทำมือที่ผู้เรียนสามารถใช้ในกิจกรรมการเรียน รวมไปถึงเวลาพัก ซึ่งผู้เรียนต่างให้ความสนใจ โดยครูประจำชั้นจะจัดมุมสื่อการสอน มุมรักการอ่าน และการสร้างสื่อในรูปแบบออนไลน์ที่ผู้เรียนสามารถใช้เรียนรู้ได้ตามความสนใจ โดยมีผู้ปกครองเข้ามามีบทบาทและช่วยกำกับดูแล รวมทั้งการสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออก สามารถเป็นต้นแบบให้กับผู้เรียนในวัยเดียวกันได้ เป็นการกระตุ้นผู้เรียนให้มีความตื่นตัว พร้อมที่จะได้รับการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งโรงเรียนบ้านโคกรังน้อยมีกิจกรรมภาษาไทยวันละคำที่ให้ผู้เรียนได้ออกมานำเสนอคำศัพท์การอ่านสะกดคำเพื่อให้ผู้เรียนทุกระดับชั้นได้ฝึกอ่านสะกดคำพร้อมกัน
เรียนผู้บริหารคณะครูและสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำวันนี้ขอเสนอหลายคำนะคะ ขอให้ทุกคนอ่านตามนะคะ ยาเสพติด เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสั งคม อีกครั้งนะคะ ยาเสพติด เป็นภัยต่อชีวิต เป็นพิษต่อสังคม ขอบคุณค่ะ
โดยจะจัดขึ้นในทุกเช้าหลังการเคารพธงชาติ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนจะได้แสดงออก กล้าคิด กล้าทำ และลงมือปฏิบัติจริง รวมทั้งการปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน จากการเขียนเรื่องสั้นที่ครูผู้สอนได้สอดแทรกคำศัพท์ ข้อคิด คติเตือนใจ ผู้เรียนจะได้พัฒนากระบวนการคิดในการหาคำตอบจากการอ่านเรื่องสั้น โดยครูผู้สอนให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม เช่น การตั้งชื่อตัวละคร การเลือกสถานที่ เลือกสถานการณ์ที่ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ การเขียนคำ ประโยค ข้อความ เรื่องเล่า เรื่องสั้น จากการจัดกิจกรรมอีกด้วย การสร้างสื่อที่ช่วยจดจำ ผู้เรียนจะใช้สื่อที่ครูผู้สอนได้สร้าง ซึ่งจะติดตกแต่งภายในห้องเรียน จากผลการจัดกิจกรรมภายในห้องเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการ ด้านการอ่าน การเขียนที่ดี มีนิสัยรักการอ่านมุ่งมั่นในการทำงาน
นั่งชัน นั่งชัน พูดคุย พูดคุย ฟุ้งเฟ้อ ฟุ้งเฟ้อ ภาคภูมิ ภาคภูมิ มนทรา มนทรา งดงาน งดงาน มอมแมม มอมแมม
สร้างสรรค์ผลงานผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ สะท้อนให้เห็นผลผ่านกระบวนการคิด การลงมือปฏิบัติออกมาเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 ห้องเรียนคุณภาพ ก้าวผ่านอุปสรรค พัฒนาทักษะ ผู้เรียนก้าวไกล